ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยกลับมาอีกครั้งกับไอโบ ไปกันเลย เพ อ้าวไอโบเป็นไรวิ่งไล่ บังคับได้เหรอบังคับไม่ได้ อ๋อบังคับได้อยู่ อ๋อโอเคโอเค แบบ เลื่อนไปเลื่อนมา อ้าว โอ้ ลืมถ่ายภาพโอเคครึ่งทาง กับการเป็นหมาที่ดีโอเคก็ไปกันเลย ไปจ้ำ เจ้าของขวัญ ไปเลย9 ปีแล้วไอ้บัว9 ปีแล้ว มีเงินอยู่700ซื้อบ้าน โอ้โหหลังใหญ่ ขนาดมากันเลยทีเดียวไปเล่นต่อ กินเหม็นต้องโจมตี โอเค เราถ่ายภาพไม่ทัน อดเลย ตกเหม็นไม่เข้าใกล้ไปวิ่ง สุขภาพแข็งแรง อ้าว รถไฟจังหวัดมาทำไมปอเต็กตึงมาทำไม ใครเป็นอะไร จะตายแล้วเหรอ อยู่กับ คุณแม่ ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระทึก PR สวยงาม ไม่นะเหมือนคุณแม่จะป่วย อีกนิดเดียวจะ10 ปีแล้ว อะไร จะแอบกิน ไม่ตายเหรอ โอ้ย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  คือว่าตาย ไอ้โบมึงตายแน่มึงกินน้ำหวานเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไอ้โบเราแข็งแรงวิ่งทุกวัน ห่างไกลโลกเอ้าลืมถ่ายภาพอีกแล้วเหรอ เสียเอ้ย ลืมดูกล้องเลย อดได้ตังเลย ตังที่ว่าไม่ถึงกระดุก 10 ปีแล้ว10 เยียแล้ว10 ปี ไอโบใกล้ตายแล้ว
Turn left.
ไป ไง โชว์สติปัญญา
Jump.
จำ ยังไง
Sleep.
เอาเจ้านายสั่งกูทำไม เห็นกูเป็นหมาแล้ว <laughs> โอเค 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 ได้มา ดูซิไอโบมันจะอายุยืนได้อีกสักกี่ปี อ้าวผิด ติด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  อ้าวอะไรวะ สกูปิดู สแกปปิดู น่าจะถูก นั่นไง เป็นหลานใช่ไหม หลานของสกูปิดู สแกปปิดู ผมพูดคุณจะเข้าใจไหม เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่นะ โอเคไป จะอายุยืนสักกี่ปี สูงสุดสักประมาณสัก20 ปีไหมก็เดทแล้วมั้งไอโบ ที่30 ปี น่าจะสัก20โห มีแต่งงานด้วย บัตรหลวงหมา โอ้ คุณพ่อ ดูดิ คบกันขนาดนี้แล้ว คิดได้กับเลียปากยุย ติดเลทติดเลท ดูความแข็งแรง ความฟิตของไอโบ ปั่นจักรยานได้ โอเค ซื้ออะไรดี ซื้อสระน้ำ โอเค สระน้ำเห็นใหญ่ขึ้นเลย ไอโบเป็นไร อ้าวตะกี้ผมเห็นว่าสู้ อ้าว อะไรวะเนี่ย เธอกินเยอะไงต้องไล่เธอใช่ปะล่ะ เดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวอ้วน ดูไอ้โบมันฟิต ปั่นทุกวัน อะไรปะ เอาไอ้โบกัดหมอน ไอ้โบข้าง โอ้โห พิษสุนัขบ้า ใครเป็นคนทำ ทำเองดิ หมาตัวเล็กขนาดมันจะไปมีแรงได้ไงล่ะ ไอ้โบพิษสุนัขบ้า พาไปฉีดยาด่วนๆ โอเค อะไรงานนะ โอ้ยตำรวจดิเป็นตำรวจ เย้ เป็นตำรวจไปปราบม็อบ เราไปปราบม็อบ แล้วก็โดนอะไรนะโดนอะไร ไม่ได้ฆ่าอะไรนะฆ่าไอ้ผมพูดได้ไหมเนี่ย <laughs> เบี้ยเลี้ยงไป ไปกันเยอะๆไปกันทำไมเยอะๆ เสียเวลาจริงๆอ๋อนายสั่งงั้นนายสั่งนะ อันนี้ผมพูดถึงไอ้โบนะ พูดในเกมนะไม่ใช่ชีวิตจริง Welcome นั่นมันแมวศัตรูนี่หว่ามันเป็นกังฟู ไอโบมันเคยเจอกับแมวตัวนี้มาแล้วแล้วก็แพ้ด้วยงั้นก็เข้ามา เพราะตอนนี้ไอโบสู้ไม่ได้แถมมากัน2ตัวด้วยสู้ไม่ได้ เอาลืมถ่ายโอ้อะไรวะมันไปเร็วจังวะ รีบเกิน เจอปริศนาคำไทยแล้ว เด็ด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  อ้าวถูกเฉย สักอย่างโดนัลด์ทรัมป์ ติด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 100เลยเหรอ มีคำถามนี่มันเคยถามแล้วแต่ผมลืมไปแล้ว พี่เด้อ ดึกเต็มสาว โอ้ยหานอน โอเคไปกันเลย เทียนใช่ลูก ไอโบป่ะนะ น่าจะใช่ It's not my birthday หรือขอบคุณ จริงๆผมจำไม่ได้ว่าวันเกิดไอโบวันไหนด้วยซ้ำ เกมนี้มีวันที่ด้วยเหรอ ก็มีดิให้แต่มันบอกแค่ปีขอบคุณไป เป็น พอพิธี เย่เย่เย่ มา ไอโบกระโดดดึงดึงดีใจ เฮ้ได้ตังมา โอ้10 นาทีแล้ว เฮ้ซื้ออะไรได้ เนี่ย โอเค เอาไว้ให้เล่น ไปต่ออีกสักนิดนึง ไงศัตรูตัวฉกาจ ไอ้นี่มันจะไปห้องน้ำ5 นาที ไม่มีไปชั่วร้าย What the fuck you พูดอะไรอ่ะ เอา ยาวๆแล้วกัน แต่กี้มันหมายความว่าไงหมากับแมวเดทกัน You so hot อ้าวกูเลือกผิดอีกแล้ว นึกว่าจะอยู่กับลูกกับแฟน ซะที่ไหนได้ ก็ว่าอยู่มันเป็นแบดด็อก ก็นึกว่าจะเป็นการตอบปฏิเสธแมวสิอ้าวเสียดายเลยเสียใจ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะนี่โจรคนเก่ามาอีกแล้ว Save shield call police ก็ต้อง call police ก่อนมันจะได้บอกตำรวจไงจะได้มี คนช่วยเยอะๆ ไปบอกตำรวจ เดี๋ยวนะเราเป็นหมา อ่ะจะคุยกันรู้เรื่องนะ ไม่ ตำรวจไม่ว่าง ช่วยเอง มาถามหาเงินมา แต่เรารวยอยู่นี่หว่า เอาไปเลยเงินเอาเงินไปเลย เรารวยอยู่แล้ว เดี๋ยวทำไมเงินมันเป็นสีขาวๆไปนั้น อ้าว แผนซ้อนแผน มีตำรวจมาช่วยแล้ว ก็ดีแล้วแหละ เรื่องเงินไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าเราสู้เราสู้ไหวหรือเปล่า ไอ้โบเนี่ยแข็งแรง แต่ก็น่า จะสู้โจรไม่ได้ เอาเงินไปแล้วกัน เหมือนกับหนังแล้วกับชีวิตจริง เอาเงินไป เป็นไรพ่อ เป็นไรพ่อ อ่ะ ปลอบใจ <laughs> เชี่ยเจอของขวัญ ตอนนี้ไม่เจอหมามาขวางเลย ก็ดีอะ โอเค ขอจบคลิปเป็นแค่นี้ในการสลับตามติดชีวิตไอโบ ก็ มาเรื่อย ขอบคุณครับ